Fuck you อุมารุจัง
เหมือนด่าตัวเอง
What บุ๊กเตอร์ฝรั่ง ต่อให้รู้บางคำเหอะ <laughs> รู้แต่คำพื้นฐานนะเรา Fuck you อุมารุจัง
Fuck you อุมารุจัง
Fuck you อุมารุจัง โอ้ยสิพวกเขาดิเออ What Hunter <laughs> โคตรเดือดเลย What Hunter
เฮ้ยเรียกเขาสวย99
Hunter Noob Hunter Noob Jockey Go go jockey เอาง่ายจ็อกกี้มึงรีบเหรอเฮีย
มาทำไม
Smoker Go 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 ไอ้ควาย Smoker เกิดแล้วมึงอ่ะ
Let's go it down เลเชอร์บี
เดี๋ยวเกิด Smoker รอพ่อตัดริบบิ้นเหรอ Where you come from อุมันรู้จัง you know ตอบ อุมารุพอไหนก่อน
ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วนี่
ก็ฆ่าในบ้ากลาง Hunter go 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 มึงพูดอีไต่อีไต่หุ้นจีอ่ะ ไอ้เหี้ย Smoker ปล่อยแม่ง
เฮ้ยกูช่วยอยู่ในสองตัวนี่
ช่วยความอบอุ่นกับหัวนมฉันสิ โอ้ยเชี่ยมันบั๊กโอ้ยโดนยิงตูดแล้ว
โอ้ย
สัตว์นี้ Hunter ไม่ช่วยเชี่ย ยังอยู่ไอ้สัตว์ Hunter เร็วดิทำอะไรเนี่ยโอ้ย
คนไทยบ้าครับ
อุ้ยบุกติดบั๊ก สัตว์จ็อกกี้
เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่
สัตว์บอทนรก โอ้ยไพเรตมึงทำอะไรของมึงไงอยู่ในชื่อเด็กกะโหลกโอ้ย
มันชื่อพีราสก็พอ
ยังอยู่ไอ้สัตว์ ไฟไหม้ไอ้เหี้ย ยังอยู่เว้ย ว่ามันไม่มีให้เกิดเลย พูดเดี๋ยวข้ารอชาร์จตกตึกเว้ย
ข้าอยู่ไหนยัง
ลุกมีวิทย์ลุกมีวิทย์วิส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  very much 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 much
เป็นไร
much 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 โอไฮโอ
มันเหลือสองตัวเองรีบเล่นแม่งดิดึงคนละตัวจบ
โอไฮโอโกซุมัส
โอคุริชิมัส วีโรดดิ้งพอมึงอะ
โอไฮโอ โอไฮโย สัตว์ตายขี้เด็กดอกโอ้ยไรประโยชน์สุดพอย
ใจเย็นโอมารุ
What?
เล่นแม่งเลยมันห้าวอ่ะมันห้าวอ่ะ ควายจ็อกกี้โคตรโง่ เอามันรอดแล้วคนนึง
นี่บุ๊
รอดสองว่ะ
นี่พี่สุภาพคุย เฮ้ยบุ๊กพิมพ์ขยับได้ไง คุยคุย
เฮ้ยมันรอดสองคนว่ะ เพราะมึงเงินทักไอ้บาส
คุยอะไร
เพราะมึงคนเดียวแพ้เลยเห็นไหมมึงทำทีมล่มอ่ะเพราะมึงคนเดียว
กูมันรู้สิ่งนี้ป่าวะ
เอาเบแม็กกูมา
โนยูอัคคุย คุยอะไรอุมารุกูไม่ได้ด่ามึงกูด่าอุมารุ
ก็ด่าอะไรตัวเอง
พร้อมไหมบุ๊ก
ยัง ไปพร้อมแล้ว
อีที่นี่เปิดตัวมั่วเลยบุ๊กเดินเดินทิศขวาบุ๊กเดินทิศขวา
เอ้า
บอกบุ๊กอย่างโง่ไอ้ควาย
บอกช้าไปแล้ว
แล้วช่วยกูด้วยควายแล้วไอ้ไพเรตแล้วรอพ่อตัดลิบบิ้นไอ้เหี้ย ควายโดนแดกก็มึงอะไปแล้ว สโมเกอร์พ่อมึงตบแม่ง บุ๊กตามเข้ามาดู
รู้แล้ว
รู้หน้ามึง เร็ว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  go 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 come on
ไม่รอพวกมันหน่อย
อุ้ยเชี่ยซอมบี้ มันเป็นบอทนะบุ๊กระวังนี้บุ๊ก hunter hunter
โดนแดกมึงเอ้ย
ไป Come on come on come on come on ตู้ดิเออ มุกนี้มุกนี้มุกตามมา เนี่ยอยู่ข้าเองกับข้าได้ช่วยกันได้ไง
อ่ะฮะ
เร็ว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  come on come on come on มุกไปข้ามมากดประตูบุ๊กเดินเดินชิดซ้ายมานะระวัง Charger มันชน แล้วเขาเปิดลิฟต์ก่อนบุ๊กหาที่แคมป์บุ๊กกลับไปกลับไปกลับไปเดี๋ยวกลับกลับไป โอ้เชี่ยโดนแดกกับเพื่อนเรา บุ๊กหลังบุ๊กหลังหลังจ็อกกี้บุ๊กหลังเร็วเร็ว
เอ้า
จ็อกกี้คุยคุยคุยอย่าแดกเพื่อนกูสัตว์ โอ้นี่คนนี้เราคนนี้
ไม่ช่วยเพื่อนเรา
ไม่ทันแล้วช่วยมันไม่ทันแล้ว ช่างแม่งมันโง่ไหม ประตูประตูเดี๋ยวข้าดูนี่ให้
Charger Charger
ไม่ไรห้องนอนเหรอ Charger
เฮ้ย Boomer ว่ะ Boomer Boomer ระวังระวัง Boomer ระวัง Boomer เออ
มึง smoke smoke ชิ
ไอ้ smoke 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 ไอ้เหี้ยช่วยด้วยโดนดึงเร็ว
บุ๊กกี้จ็อกกี้สัตว์อย่าไปแดกเพื่อนกู ไอ้เชี่ยโอ้ยบุ๊กช่วยด้วย เร็วบุ๊กเร็วกูตายแล้วไอ้เชี่ยเด็กกะโลกเร็ว
จะตายหาเหมือนกันไม่เห็น
พ่อมึงเร็วบุ๊กอย่าให้ล้มเร็วโอ้ยควายบุ๊กไอ้โง่ โอ้ยหายแล้ว โอ้ยเร็วบุ๊กช่วยด้วยโดนยิงแล้วอ๋ออยู่ ควายอูมารุ ควาย
ตาย
อูมารุ เล่นโคตรโง่ ควาย ดำแม่ง
ไงอยู่ที่หนึ่งอ่ะเอาดิ
ที่หนึ่งอะอยู่กับบุ๊กเล่นโง่ที่เหี้ย เฮ้ย
เมื่อกี้ข้ามองไม่เห็นไงจะช่วยเองยังไงล่ะบ้าบอก
บุ๊กเดี๋ยวข้าไปเกรียนฝั่งแม่งอะ ฮัลโหลสวัสดีครับทำอะไรอยู่ sorry นะครับคุณปูไอ้บุ๊กบุ๊กบุ๊กหาบุ๊กหมาข้าหมาข้าเร็ว
ไหนยังไม่เกิดเลย
บุ๊กเร็ว แล้ว บุ๊กคือมันไล่ข้าเร็วบุ๊กขอร้องเร็วบุ๊กเร็วเร็วทำลาทำลาบุ๊กทำลา
อะไรเองอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
บุ๊กย้ายฝั่งข้าอ้อมไม่ทันละแต่ได้เผาแม่งเลย นั่นคือการเผาแห่งบ้านไส้ทอง
ต้องไปฆ่ากันเองทำไมเนี่ย
มันเป็นปืนลั่นบุ๊ก ฟักอยู่เพื่อน ปืนเรามันลั่นเราไว้ตั้งใจยิงนายเพื่อน ลาก่อนบุ๊ก เราทำทีมนายได้สุดยอดแล้ว ลาก่อนเพื่อน ลาก่อน
ลมยิงให้พวกมึงอะตาย
อ่า
เฮ้ยอย่าเตะเพื่อนกูออกไม่ เดี๋ยวกูกด F1 รอเว้ย
ออกไปแล้ว F1 อะไร บุ๊กเปลี่ยนทีมเหอะ ไม่เป็นด่านเนอะ กูแล้วเข้ามาเล่นเล่นนี่เหรอ
ข้าไปเกรียนแม่งก่อน
กูแล้วเข้าไม่ด่านนี้เร็ว นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทอง
แม่งเตะกูออกด้วยว่ะ
อ๋อมันหามันมาฝั่งเองแล้วก็เตะเองออกเลย
เปล่ากูย้ายฝั่งมันนะจะไปช่วยเองอ่ะ
เอ้า โง่บุ๊กย้ายฝั่งนั้นโดนเตะ เฮ้ยเยอะ กูหาห้องกันแล้ว
โดนแบน10 เดือน
มุกเข้ามามุกขอร้องเดี๋ยวให้จับนม
ไหนหาเซิร์ฟยัง
เดี๋ยว มุกเข้ามา เดี๋ยวให้ดูดไข่แล้วเดี๋ยวให้ดูดไข่
ไหนวะ โดดไข่พี่อยู่เนี่ย
ไข่ทองคำมันด้วย
รักคานิวัล
แมคคานิว่าวเลย
อ๋อแล้วด่านแท้งมันสุดแล้ว เล่นเป็นแท้งอะคนมันอะ
สวัสดีครับอยู่กับผมนาย มิสเตอร์ฮัมตรงไข่โตนะครับหลายคนอาจจะถามว่าทำไมผมถึงชอบกินมะม่วงนะครับ เพราะมะม่วงมีความหวานมันของเนื้อสัตว์นะครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญนะครับ อยู่กับคุณอะไรครับ
กับข้าวครับ
ตอบเลยนะครับว่าตรงนี้บอกเลยว่า ข่วย นี่บุคคลมันเหรอเองหัวเราะ เดี๋ยวไปยิง ข่วยข่วย มึงก็อยู่กูจะฆ่าไงสัตว์หัวเราะคนตีมันจะอยู่เลยมึงอะ อย่าอยู่บุก บุคคนไทยไอ้นั่นน่ะไข่อะเฮ้ยไข่ เห็นว่าไข่ หัวเราะฮะหัวเราะนั่งกับมึงอะ แต่ไอ้ โคตรหาบุกหัวเราะโคตรหา
เอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ย
เป็นไรอะ
ไปแม่ง
เฮ้ยเชี่ยก็อยู่มึงอะ
โอ้ย
บุก ลาก่อน ควยทุกคน บอกเลยว่าควยทุกคน นะจ๊ะ ควย บุกเร็วหาเซิร์ฟเร็วเตะทำไมแล้ว
มึงเล่นเกรียนน่ะ
บุกเข้ามาเซิร์ฟนี้แล้ว กูอยากเกลียดเพลงนี้อย่าร้อง
เต็ม
เฮ้ยบุ๊กหาเซิร์ฟเร็ว
เอ็งเล่น map อะไรทำไมมันเป็นแค่สี่คนวะ
เร็วมันเป็น map แบบ survival ไหมเอาชีวิตรอดได้ มะม่วงกับ
อ๋อนั้นเดี๋ยวข้าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์
เร็วเราก็จะปีมะโรงมึงไง ออกควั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 ก
เอาเซิร์ฟเนี่ยไป
โอ้ยใช่ไหมใช่ไหม ไอ้เชี่ยโดนแดกก็โอ้ยควยเหอะ เย็นสิเย็น ไม่ได้แอมหมดหรอกสัตว์
ไอ้เชี่ยนี่มันเซิร์ฟเดิมนี่
ชิบหาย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 อุ้ยชิบหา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 ย
เฮ้ยเข้ามาเซิร์ฟนี้เร็วไอ้บาส
อุ้ยเชี่ยเด็กดอก โอมาก็มาก็มาปีปีมาลงปีมาลง
เดี๋ยวมานี่เร็วมานี่มานี่มานี่
อุ้ยแมนเซิร์ฟหลดเร็วเลยวะ เอ้า บุยเซิร์ฟข้าโดนเตะบุ๊ก
เอาเหรอ
เซิร์ฟเตะข้าโอ้ย
เล่นไม่ได้เหรอ
มึงเตะกูมึงเล่นได้ไงเรา เนี่ยอันนี้ก็ได้สวาม นั่นน่ะ ฟีเวอร์ โอนาโกนาปีมาลงปีมาลงปีมาลง
เอ้ากูก็โดนเตะเหมือนกัน กูไม่ใช่ไอ้เชี่ยอ้วนแว่นนั่นเว้ย มันเตะกูทำไมคนละคนเล่า แม่งเสือกตั้งเชื่อนมึงไงต้องมารับกรรมแทนมึงโอ้
เนี่ยไปผมยิกหย่อย มึงก็ไม่อ้วนไม่ต่างกับกูหรอก
กูไม่อ้วน
น้ำหนักอะไรบุ๊กไม่อ้วนเนี่ยน้ำหนักมึงเท่าไหร่50เอ้ยเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่103อะ
46
เท่าไหร่น้ำหนักต้อง103อ้วนชิบหายบอกว่าไม่อ้วน
ตอนนั้นน่ะเองเล่นอันเธอนะเองไปด่าเขาอ่ะพอเองออกจากเซิร์ฟไปกูโดนด่าแทน
น้ำหนัก งงสมหน้า
มันพิมพ์มาด่าไอ้เขี้ยควยอุมาลุ
เอาละ
เออ เขานึกว่ากูเป็นมึง
นี่คื
เชี่ย
อข้อดีของตั้งชื่อของกูบุ๊ก
เข้าไม่ได้เซิร์ฟนี้
ซิกแซกซิกแซก เออ กูหาเซิร์ฟเร็ว
มันเต็มมันเต็ม
หาเซิร์ฟหาเซิร์ฟ
เล่นแบบเติมน้ำมันดีกว่า
นี่ก็ไอ หมดแล้ววะสคาเว่น หมดหาแล้ว ไอหมดที่จะลุยด่านไปเรื่อยๆปะวะ เอ้าอีกแหละ บุ๊กเร็วเซิร์ฟนี้เล่นไม่ได้ อ๋อ fuck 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 you best
เซิร์ฟไหน อ่ะ
เปียนาว่านะปีนาลองปีนา
เอาเซิร์ฟเนี้ยเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวก็เจออีไตอีไตที่มูจิกู โอ้โหมาดูว่าคนไทยมันมีคนไหนบ้างวะ
คนเดียวครับว่าคนเดียวเนโกะมาจู
ไอ้ <laughs> มัจจูอะ มิยูหรือเปล่าหรือเอาว่าจูอะ
มิยูน่าจะมิยูเนโกะมิมิเปล่าวะ
มันเป็นตัวเอ็มไหม มิยูหรือเปล่า
พี่เนโกะมิมิเปล่าที่เขาพูดเรื่องวันพีซอะ อยู่กับผมเนโกะมิมิ
อ๋อ อยู่กับผมนายมาสเตอร์เกมเมอร์แคสติ้งเกมมิ่งแคสเตอร์
อยู่กับผมกับกะเพราอย่างนะครับผม
อยู่กับผมกะเพราไก่ไข่ดาวไม่งอกไม่ผักไม่ต้มไม่ลวก ไม่ถั่วงอกนะครับ
อยู่กับผมแท็กเกิลนะครับผม
อยู่กับผมแท็กเกิลขึ้นเหลือเกิน
ผมคือฟิลลี่คุง
อยู่ผมฟิลลี่คุงไม่มีคุงไม่มีคังไม่มีรังไม่มีลุงนะครับ
บทอะไรของมึงเนี่ย
อยู่กับผมตายาหม่องตาท่า อยู่กับผมตายาหม่อง <laughs> คิดมุกไม่ออกอะ
อยู่กับผม CG นะครับผม
อยู่กับผมทีติวซ่านะครับซ่า
อยู่กับผมไซเฟอร์นะครับ
อยู่กับผมนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะครับ
ไปละปีมาลองปีมาลองปีมาลอง
ทำไมพวกคนมันชอบพูดว่าอยู่กับผมอะนะ อยู่กับผมครับ
เออ
<laughs> เอ้ยแต่ว่าจริงๆเราก็อยู่กับผมนั่นแหละ ใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs> นอกจากพระถึงจะไม่อยู่กับผม
อะไร
แล้วพระไม่มีผม ก็หนวด ถ้าอยู่กับคนหัวล้านอ่ะอย่างนั้นอยู่กับผมไม่ได้ จะครับอยู่กับคนหัวล้าน ครับอยู่กับ คนหัวล้านนะครับอยู่กับ
คนหัวล้านอ่ะไม่ห่วงน้องชายนะเว้ย
ใช่
ไม่ห่วงผมไง พี่ไม่ห่วงผมเลย เพราะมันมีผม
ผมอ่ะ ผมนะ ผมถ้ากินมากๆแบบยังไงอ่ะ
เออ
บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็อ้วกไง ใช่ป่ะ
เฮ้ยทำไมออกมันมานี่แกยังไม่ทันได้เล่นเลย
ก็มันขมไง ผมขมผมขมผมขม
ใครมันหัวเซิร์ฟไอ้สัส
นี่มันบุ๊กโชว์นี่ดิ Thailand Thailand only ดิ ทักแทนด้วยสุภาพครวย อุ้ยชิบหายเป็นคนไทยเนี่ยว่ะ ไทยแลนด์โอลี่ปี้กระจาย บุ๊กกดเลยบุ๊กมันท้าเราบุ๊กกดเลย โอ้ยเจี๊ยมันต้องผีสามคนเลยเนี่ย ผีก็แรกหัวสามคนเลย มาแล้ว
อ่ะเองมันคนอ่ะ
ดาร์คานิวัล อ๋อ fuck you คนนี้ต้องสอบไปแล้ว
Team Fortress เล่น Team Fortress กัน
Nope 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 Nope
เด้าจังไดก็บ่หลุด คลิปชักว่าวน้ำแตกรีบดู
คลิปชักว่าวน้ำแตกแหกรู กระจูบวม
<laughs> อะไรเนี่ยหยาบคายรับไม่ได้โลกสวย
กูเคยรู้ว่าแท็กโฆษณา ครีมบำรุงผิวพรรณ ขาวไวหน้ากระฉับกระเฉงเหมือนเด็กอายุ10 ขวบ อวบอึมเหมือนเด็กป.2 หน้าหมองเหมือนเด็กป.4 หน้ากะหรี่เหมือนเด็กป.5 หน้าเหมือนป้า เหมือนเด็กอายุ2 ขวบ หน้าเหมือนส้วม
เมื่อตอนขึ้นม.1
หน้าเหมือนลูกครึ่งพม่าลาว ซื้อถุงกาวดมชิบหาย
อ้าวแล้วทำไมกูเป็นคนกับมึงวะ เมื่อกี้เรียกเป็นผีไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
แล้วก็ยังมีคนออกอ่ะ อ๋อพวกอยู่เอ้าไม่มีคนเล่นได้เหรอวะเนี่ยบุ๊กไปบุ๊กไปมันกำลังโหลดอยู่บุ๊ก go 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 บุ๊กเร็วบุ๊กอย่างโง่มึงอะยิงแม่งไอ้เหี้ย
กูแหลกำลังไปไม่เห็นเหรอ
เร็วบุ๊กเร็วมันมีบอทแม่งเก่งเล่นเก่งนะเว้ย อุ้ยไงบุ๊กพูดไม่ทันขาดคำแม่งมาละ
บอทโง่ไอ้เหี้ยบอ ทโง่
go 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 เอ้ยมันเล่นเก่งอีกอุ้ยชิหายชิหายละชิหายละชิหายละไม่ work ละไม่ work ละไม่ work ละ อุ้ยชิบหายโดนแดกบุ๊กอุ้ยไอ้เชี่ยบอทแม่งโคตรโหดเลย เนี่ยบุ๊กมึงโง่มึงไม่ช่วยเพื่อนเลยมึงยิงเลยเนี่ย อ๋อ fuck you bitch fuck you ยิง
ช่วยบ้าอะไรกูโดนเหมือนมึงอะ
โอ้ย fuck you แล้วผมจะตายแม่ง ยิงแม่ง
ไปเร็ว
บุ๊กเอ้า
ก็มันของแม่งวะ
พิมพ์อะไรของตัวเองวะ ทำไมซอมบี้มันตอบไปเองอะบุ๊ก
ก็ข้าไปยืนอยู่ข้างหน้าคนเดียวอะ
สงสัยมันบัตรมัน มึงมาดูกันว่ามีคนไทยเปล่า อันนี้นี่วะ
ก็มี
ไอประเทศแล้วเนี่ย ไอ ไอยูนิเทสคืออะไรวะ อ่านถูกป่ะไอยูนิทีหรือยูนิเทสวะ หรือว่าอ่านว่ายูไนเต็ดวะ ใช่ป่ะ United Kingdom
ใช่
อ่านถูกป่ะวะเนี่ยนี่งงๆภาษาอังกฤษอยู่ อ๋อไม่เอาคนต่างชาติดี ต้องเป็นคนไทยสักคนเลยหลง อ๋อมันพิมพ์ภาษาอังกฤษมาบึมเลย มันคิดว่ากู
คุยไม่รู้เรื่อง แม่งเสกก็รูปผู้หญิงขึ้นด้วย
อ้าวมึงออกหมดเลย Let's go แม่งรีบไปรีบมาไปโคตรเร็ว บูออกเหอะ เล่นเล่นไออันเทิร์นหัวควยกัน
แล้วก็วนอยู่แค่นี้อะกูว่า
บุ๊กอย่าขายรับไม่ได้กูโลกสวย